ขอ กำลังใจในการปฏิบัติต่อเนื่องทีค่ะเพราะเวลาหลุดเข้าไปอยู่ในทางโลกแล้วแรกๆก็ตั้งใจแล้วพอทำได้ 2-3 วันมันก็จะถูกโลกกลืนไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นธรรมดาอย่างหนึ่งในการที่เราประพฤติธรรมมันจะเป็นการปฏิบัติหรือประพฤติที่สวนทางกับความเป็นโดยปกติของโลก โลกมันมีอารมณ์เหนี่ยวรั้งเราไว้ อารมณ์ที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ในโลกนั้นมันเป็นกฎเกณฑ์ทางธรรมดาของชีวิตที่เกิดบนโลก เกาะเกี่ยวอยู่บนโลกพัวพันอยู่บนโลกยึดเกาะอยู่กับโลกฉะนั้นการที่จะออกจากวิสัยของโลกจึงจะออกไปได้ยากมากการประพฤติธรรมมันไม่ได้เป็นความคุ้นเคยของชีวิตเราเมื่อการประพฤติธรรมไม่ได้เป็นความคุ้นเคยของชีวิตเราเวลาเราประพฤติธรรมไปสักระยะหนึ่งกระแสของโลกก็จะดึงเราเข้าไป ยึดเกาะ อยู่เหมือนเดิมกับโลกนั้นทำให้เกิดการปฏิบัติของเราไม่ก้าวหน้าและไม่เป็นไปโดยติดต่อเนื่องแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เรียนรู้ธรรมชาติของโลกนั้น ว่ามันก็ต้องหน่วงเหนี่ยวเราไว้อยู่แล้วเป็นระบบของโลกแต่เราก็ต้องตั้งคำถามกลับมาถามตัวเองว่าเราจะปล่อยให้โลกครอบงำชีวิตเราอย่างนี้ไปตลอดทั้งชีวิตหรือ ถ้าเราไม่อยากจะให้เรื่องราวของโลกอารมณ์ของโลกสิ่งที่เป็นโลกมาปรุงแต่งชีวิตเรามาครอบงำชีวิตเราไปตลอดทั้งชีวิตฉะนั้นเราต้องสร้างอำนาจธรรมขึ้นมาภายในตนเพื่อต่อรองกับ อำนาจของโลกที่มันคอยควบคุมชีวิตเรา โลก แม้เราจะเกิดอาศัยมันอยู่ แล้ว มันควบคุมชีวิตเราอยู่แต่มันจะให้ผลคือความทุกข์กับชีวิตเราการสร้างอำนาจแห่งธรรมคือการประพฤติธรรมขึ้นมาภายในตน ธรรมจะทำให้เราพ้นออกไปจากความทุกข์เมื่อธรรมทำให้เราพ้นออกไปจากความทุกข์อำนาจแห่งธรรมก็จะทำให้เราอยู่ในโลกนี้โดยปราศจากความทุกข์ฉะนั้นให้มองเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราทางด้านการปฏิบัติธรรมนี้ให้มากๆไม่อย่างนั้นแล้วการที่โลกเขาโยนความทุกข์มาให้เราและเราเป็นผู้แบกรับความทุกข์อยู่และเราไม่สามารถที่จะออกจากวงจรแห่งความทุกข์เหล่านั้นได้จะเป็นความยากลำบากในเบื้องหน้าการตั้งใจประพฤติธรรมอุตสาหะบากบั่นอดทน ทำโดยการระลึกถึงพระรัตนตรัยก่อนเป็นเบื้องต้นย้ำๆซ้ำๆอย่างอื่นยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรเอาพระรัตนตรัยเป็นพื้นฐานในการรองรับที่จะสร้าง กุศลธรรมในจิตของเราให้มั่นคง มันจะค่อยๆขยับไปสู่การปฏิบัติในระดับต่อไปได้เองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคคลผู้ปฏิบัติที่ยังเอาชนะกำลังของโลก ที่ควบคุมตัวเราเองยังไม่ได้นะก็พยายามฝึกขึ้นอดทนเพียรพยายามอุตสาหะนะจากของที่ยากจะกลายเป็นของที่ง่ายได้เอง